เซตจำกัด เซตอนันต์ และเซตว่าง เซตจำกัดและเซตอนันต์ Finite set and infinite set เซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากับจำนวนเต็มบวกใดๆ หรือศูนย์เรียกว่าเซตจำกัด เซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดเรียกว่าเซตอนันต์ ตัวอย่างของเซตจำกัด เช่น เซตของ 1 2 3 4 5 ไปจนถึง 20 เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกและ x มากกว่า 4 และน้อยกว่า 19 เซตว่าง เซตที่ไม่มีจำนวนสมาชิกเลย เรียกว่าเซตว่าง ตัวอย่างเช่น b เท่ากับ x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่บวกที่หารด้วย 2 ลงตัว สัญลักษณ์แทนเซตว่างคือ ตัวอย่างที่ 1 เซตว่างเท่ากับ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงที่ x กำลังสองเท่ากับ -1 แบบฝึกหัด 1.1 ข้อที่ 4 ข้อต่อไปนี้เป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ ข้อที่ 1 เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่ เป็นเซตอนันต์ ข้อที่ 2 เซตของเลข 1 2 3 ไปจนถึง 100 เป็นเซตจำกัด ข้อที่ 3 เซตของ x โดยที่ x เท่ากับ 1 ส่วน n n เป็นสมาชิกของจำนวนนับ เป็นเซตอนันต์ ข้อที่ 4 เซตของ x โดยที่ x เท่ากับ 1 ส่วน n เมื่อ n เป็นสมาชิกของจำนวนนับและ n น้อยกว่า 999 เป็นเซตจำกัด ข้อที่ 5 เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่หารด้วย 3 ลงตัว เป็นเซตอนันต์ ข้อที่ 6 x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่หารด้วย 3 ลงตัวและน้อยกว่า 200 เป็นเซตอนันต์ ข้อต่อไปนี้เป็นเซตว่างหรือไม่ ข้อที่ 1 เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 3 และ 4 เป็นเซตว่าง ข้อที่ 2 เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 และน้อยกว่า 2 เป็นเซตว่าง ข้อที่ 3 เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะที่มากกว่า 3 และน้อยกว่า 10 ไม่เป็นเซตว่าง สวัสดี